สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอยู่ที่วัดอรุณครับ วันนี้วันพ่อแห่งชาติครับ แต่ดูเหมือนว่า จะเป็นวันแม่ไปด้วยครับ เนื่องจากคุณแม่ทั้งหลายสวมชุดไทยเต็มยศเลยครับวันนี้ บรรยากาศคึกคักมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในวัดอรุณนะครับ ว่าจะคึกคักแค่ไหนครับ งดงามมากๆครับวันนี้กิจกรรมวันพ่อนะครับวัดอรุณวันนี้เต็มเลยฮะ โอ้โห เดินไปข้างในนะครับ เมื่อกี้ผ่านมาตรงร้านค้าเช่าชุดไทย เข้าไม่ได้ครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ คนนักท่องเที่ยวสวมชุดไทย ตอนนี้ระบาดไปทั่วครับ เราเดินเข้าประตูด้านหลังนะครับ นี่ฮะ อย่างที่เห็นนะครับ ปกติวันธรรมดาก็มีนักท่องเที่ยวชาวจีน แต่วันนี้พี่น้องชาวเพื่อนบ้านของพวกเราสปปลาว เมียนมาทั้งหลายก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะครับ เนี่ยครับ อัปเดตให้ทุกคนได้เห็นครับว่าวันนี้ วันนี้ที่วัดอรุณ ทำไมถึงต้องมาถ่ายที่นี่บ่อยๆก็อย่างที่เห็นนะครับ วันพ่อแต่คุณแม่ก็มาเต็มยศเลยครับ สวมชุดไทย ด้านบนยังขึ้นไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไป ขอดูบรรยากาศรอบองค์พระ องค์พระปรางก่อน เพราะตรงนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเพื่อนบ้านครับ ชาวต่างชาติดูแล้วจะน่าจะเป็นพี่น้องชาวเมียนมาที่มาเที่ยวกัน ดูสิครับ ชุดไทยระบาดไปทั่วเลยฮะตอนนี้ชุดไทยได้สร้างความประทับใจให้กับ ได้กลืนกิน ความรู้สึกได้กลืนกิน <coughs> จิตใจของคนทั่วโลกไปหมดแล้วครับ สุดยอดมากๆครับ ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ วันนี้วันพ่อนะฮะ แต่คุณแม่จัดเต็มกันทุกคนครับ สวยมากๆครับ เดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับ บรรยากาศวัดอรุณครับ ชุดไทยอาละวาดครับ ชุดไทยระบาดในเหล่าบรรดาของคุณแม่ทั้งหลาย สวมชุดไทยมาวัดอรุณเป็นเอกลักษณ์ครับ เนี่ยครับ ทุกคนก็ถ่ายสวมชุดไทยมาเซลฟี่กัน อาจจะลายตาไปนิดก็ขออภัยทุกท่านทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนเห็นว่าบรรยากาศวัดอรุณเป็นแบบนี้จริงๆครับ ร้อนหน่อยแต่ก็คึกคักครับ ทุกคนเห็นไหมครับ เด็กเล็กเด็กน้อยนะครับ ทุกคนสวมชุดไทยหมดเลย สวยมากๆครับ คึกคักมากๆครับ แน่นนะฮะ ด้านนอกไม่ต้องไปถามเลยครับ ด้านบริเวณท่าเรือนะครับ ทั้งฝรั่งต่างชาติ ทั้งชาวจีน เต็มนะครับ เนี่ยครับพี่น้องเอ้ย เวลาก็ประมาณสักสิบเอ็ดโมงครับ อย่างที่เห็นครับ วันพ่อแต่คุณแม่จัดเต็มเลยวันนี้ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ โอ้โห บอกได้เลยครับ ดูด้านบนนี้ครับเนี่ยเป็นไงครับ ข้างบนนู่นนะฮะ เต็มเลยนะครับ ข้างบน ด้านบนพระปรางนะครับ นี้คือบรรดาพี่น้องเพื่อนบ้านของพวกเรานะครับ ในย่านอาเซียนนี่แหละ พี่น้องชาวพม่าค่อนข้างจะเป็นคนที่ชอบทำบุญเข้าวัดเข้าวาเป็นอย่างมากนะครับ ไม่เป็นไรครับผม ดูสิครับขอขอโทษครับ ได้ ดูด้านบนดีครับ วันนี้รู้สึกว่าพี่น้องชาวเมียนมาชาวเวียดนามจะเยอะครับ สวยงามมากๆครับ นี่คือด้านเดียวขององค์พระปรางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูอีก นี่ผมขึ้นมาด้านเดียวนะครับ องค์พระปรางจะมีสี่ด้าน เดี๋ยวเราไปดูอีกสองด้านว่าเป็นยังไง บรรยากาศจะเป็นไง เดี๋ยวไปดูอีกสองด้านครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกสองด้านนะครับ นี่คือด้านเดียวครับ วันนี้วันพ่อครับ แต่คุณแม่จัดเต็มทุกคนครับเดี๋ยวไปดูอีกด้านนึงนะครับ คึกคักมากครับ นักท่องเที่ยวทางทางเข้าทางซุ้มประตูซุ้มประตูเอ่อของพระปรางบริเวณที่ท่าเรือขึ้นมานะครับ ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะต้องผ่านมาดูสิครับคึกคักมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูทางนี้กันครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ คุณพี่ก็ถ่ายรูปก่อนครับ มองเห็นขึ้นไปข้างบนก็นักท่องเที่ยวทั้งนั้นแหละครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนขอไปครับผมขอโทษครับ sorry เห็นหรือยังครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นนักเที่ยวท่องเที่ยว เพื่อนบ้านของพวกเราแล้วครับ ชอบเที่ยววันพระนะครับโดยเฉพาะวันพระใหญ่นี่พี่น้องเพื่อนบ้านสปสปปลาวแล้วก็เมียนมาจะเยอะมาก นี่ครับ สวมชุดไทยสวยๆด้านบนนะครับ คุณแม่จัดเต็มครับวันนี้วันพ่อนะครับแต่คุณแม่ ขอ ขอมีส่วนร่วมด้วย นี่คือสองด้านเท่านั้นครับของขององค์พระปราง อีกสองด้านด้านหลังผมยังไม่ได้ไปนะครับ ตรงนั้นได้เยอะมากครับเป็นประตูทางเข้าด้วย ให้ทุกคนได้เห็นครับ อัปเดตล่าสุด เวลาประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงครับ ถ่ายให้ทุกท่านได้เห็นว่าที่เห็นอยู่กับ เพื่อนบ้านชาว เมียนมาครับสวมชุดไทย เป็นไงครับ เดี๋ยวเราไปดู ร้านสวมใส่ชุดไทยนะเราไปดูดูครับว่าเป็นยังไงตรงนี้ เนี่ยครับคึกคักเป็นพิเศษครับโอ้โห สุดยอดไปเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวลองเดินไปข้างนอกนะครับไปดูที่ว่าร้าน เช่าชุดไทย บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ที่เห็นก็เป็น พี่น้องน่าจะเป็นพี่น้องชาวสปปลาวเมียนมาที่เช่าชุดไทยอยู่นะดูจากลักษณะแล้ว ส่วนคนจีนยังอยู่วัดโพ ยังอยู่วัดพระแก้วครับ ที่เห็นอยู่ก็เป็นพี่น้องชาวสปปลาวชาวเมียนมาเพื่อนบ้านของพวกเรานี่แหละครับ ชาวเวียดนามประมาณนี้ครับเป็นชาวเอเชีย พี่น้อง เพื่อนบ้านของพวกเรานี่แหละครับ นี่คือ บริเวณท่าเรือนะครับที่จะต่อเรือไปตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามท่าราชวงศ์ ถ้าราชินีไอเอเชียพีคจะต้องต่อเรือที่ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเรือข้ามฟากจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งของวัดอรุณนะครับ เนี่ยครับ คึกคักมากๆครับ สุดๆเลยครับสำหรับวัดอรุณวันนี้ แล้วไปดูไปดูบนบรรยากาศบนเรือครับที่มาจอดอยู่นะครับ คนเต็มเลยครับ วันนี้วันหยุดวันพ่อนะครับ นี่ครับ ร้านทุกร้านนะครับ ขายดิบขายดี ร้านชุดไทยก็ แต่งหน้าทำผมให้ด้วยสวมเอ่อแล้วก็ให้เช่าชุดไทยด้วย ราคาไม่แพงนะครับ สองร้อย สามร้อย แล้วแต่ แล้วแต่ใครชอบแบบไหน เนี่ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ